เรื่องเล่าขวัญผวา เจ้ากรรม นายเวร ลูกน้ำ หญิงสาวสวย นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ เธอเรียนจนมาถึงปีสี่แล้ว ใกล้จะจบเต็มที ทำให้ค่าใช้จ่ายมีมากเป็นเงาตามตัว แถมสุขภาพของเธอยังไม่ค่อยดีนัก ลูกน้ำมักมีปัญหาการปวดท้องอยู่เสมอ ไปหาหมอก็ตรวจไม่เจอความผิดปกติ ทั้งที่เธอปวดท้องมาก เวลาปวดมากๆ ถึงกับต้องลงไปดิ้นบนพื้นกันเลยทีเดียว เมื่อมาเรียน อาหารที่ลูกน้ำกินเป็นประจำก็คือ ข้าวเปล่ากับพริกน้ำปลา เพราะต้องการประหยัดเงินเอาไว้จ่ายค่าเทอม หญิงสาวเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ อุ๊ยตาย กินข้าวกับน้ำปลาอีกแล้วหรอลูกน้ำ แบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้เธอปวดท้องเวลาเรียนบ่อยๆ จนต้องหามส่งโรงพยาบาลนะฮะ ฉันชอบกินแบบนี้ ไม่มีอะไรหรอก อาการปวดท้องของฉัน ก็ไม่ได้เกี่ยวกับข้าวน้ำปลา สตอ ใครจะชอบกินข้าวกับน้ำปลา อย่ามาพูดไปหน่อยเลย ไม่มีอะไรกินก็บอกสิจ๊ะ ปกติฉันก็ให้เงินขอทานบ่อยๆอยู่แล้ว ให้เพื่อนสักคนจะเป็นอะไรไป นี่ มากไปแล้วนะ ฉันไม่ใช่ขอทาน อะไรกัน คนมีน้ำใจยังจะมาโกรธอีก ถ้าอย่างนั้นก็กินข้าวคลุกน้ำปลาต่อไปก็แล้วกัน เชอะ ลูกน้ำเจ็บใจที่ถูกว่าเป็นขอทาน หญิงสาวกลับไปนอนร้องไห้ ไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไรของเธอ ถึงได้เกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ ยากจนข้นแค้น แล้วยังสุขภาพไม่ดีอีก ทำไม ทำไม กรรมเวรอะไรของฉัน ฉันทำกรรมอะไรไว้ ทำไมถึงได้เกิดมาตัวคนเดียวแบบนี้ ทำไม โอ๊ย ปวดท้องอีกแล้ว โอ๊ย ปวดท้อง ปวดจังเลย โอ้ โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้อง ลูกน้ำปวดท้องจนนั่งลงไปทำตัวงอ เสียงของเธอร้องขอความช่วยเหลือ หนุ่มข้างห้องบังเอิญผ่านมาเห็น จึงช่วยพาเธอไปโรงพยาบาล แต่หมอก็ยังตรวจไม่พบอาการผิดปกติใด คุณ ฉันจะกลับห้องแล้วนะ กลับได้ยังไงคุณ คุณยังไม่หายดีเลยนะ ดูสิ หน้ายังซีดอยู่ ผมว่านอนพักสักคืนดีกว่าไหม ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าหมอหรอกนะ แค่เงินค่าเช่าห้อง ฉันยังต้องติดเขาไว้ก่อนเลย ถ้างั้นผมให้ยืม เอาไปก่อนเถอะ ผมเห็นหลายครั้งแล้วนะ ที่คุณร้องขอความช่วยเหลือเรื่องปวดท้องอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ไปหาหมอที่ไหนก็ไม่เจอโรคอะไรเลย สงสัยมันจะเป็นโรคกรรมโรคเวรน่ะ ไปหาหมออื่นดูไหมล่ะ หมออื่น หมออะไร หมอผี หมอไสยศาสตร์ หรือว่าหมอจิตแพทย์ ไม่เอานะ ฉันไม่ได้บ้า หมอสะกดจิตน่ะ นักสะกดจิตบำบัด เมื่อก่อนผมก็มีอาการปวดหัว ปวดมากเลย หาสาเหตุไม่เจอ แล้วผมก็ไปหาหมอสะกดจิต เขาทำให้ผมระลึกชาติ ว่าผมทำอะไรลงไปบ้าง อะไรนะ นักสะกดจิตบำบัดเหรอ ใช่ ชาติก่อนผมเป็นพรานป่า ชอบทุบหัวสัตว์ ล่าเพื่อความสนุก ผมอยากให้คุณลองไปดู อาการปวดท้องของคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้ ก็ได้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ แล้ววินก็พาลูกน้ำไปหามิสเตอร์สมิธ เขาเป็นนักสะกดจิตบำบัด ที่บำบัดคนที่มีอาการประหลาดให้หายมาหลายรายแล้ว คุณพร้อมไหม พร้อมค่ะ แต่คุณหมอจะให้ฉันทำอะไรเหรอคะ นอนลง แล้วก็มองไปที่ตุ้มนาฬิกาที่ผมให้มอง มองแล้วก็หลับตา คิดว่าตัวเองกำลังเป็นลูกโป่ง ใช่ อย่างนั้นแหละ ตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าในปากคุณแล้ว ตัวคุณขยายขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ หลับตาแล้วคิดภาพตามผม พองขึ้น พองขึ้น ตอนนี้ดวงจิตของคุณกำลังล่องลอย ล่องลอย ลูกน้ำคิดตาม ท่องตามที่นักสะกดจิตบำบัดบอก ในที่สุด เธอก็ถูกสะกดจิตให้อยู่ในห้วงลึก มีเสียงมิสเตอร์สมิธดังข้างหูเป็นระยะ คุณลูกน้ำ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่ไหน ฉันเป็นแมว ฉันกำลังวิ่งเล่นอยู่ ไม่ ผมต้องการให้คุณเดินทางไปชาติที่ไกลกว่านั้น ไกลถึงชาติที่เป็นสาเหตุทำให้คุณปวดท้อง ฉันชื่อเหมย เป็นลูกคนจีน พ่อกับแม่รักฉันมาก เพราะฉันเป็นลูกคนเดียว ท่านเลี้ยงฉันมาด้วยดี ตามใจทุกอย่าง แต่ฉันมันไม่รักดี เอาเหมย ลือจะไปไหน ไปเที่ยว ป๊ากับม้าอย่ายุ่งได้ไหม เอาเงินมาให้ก็พอ ไม่มีหรอก เดือนนี้ ลือเอาเงินของอ้วไปหมดแล้วนะ อ้วไม่มี ป๊า อย่างงกไปหน่อยเลย มีฉันเป็นลูกคนเดียวจะงกไปทำไม ตายไปอาม้ากับอาป๊าก็ไปไม่ได้หรอก อาเหมย ลือพูดกับอ้วอย่างนี้ได้ยังไง อ้วเป็นพ่อลือนะ อีลูกชั่ว นี่ป๊าด่าอ้วเหรอ เออ ด่า นางลูกชั่วนางลูกไม่รักดี วันๆเอาแต่เที่ยวเตะ แค่เรียนก็ยังไม่จบ ป๊ามากเกินไปแล้วนะ หนูเกลียดป๊า โอ๊ย นี่ป๊าอย่าทำอะไรฉันนะ ฮะ นี่ไม่ไหวแล้วนะเว้ย โอ๊ย อาเหมย อ้วเป็นพ่อลือนะ ปล่อยแขนอ้ว ไม่ปล่อย พ่อก็พ่อสิวะ ฮะ น้อย คิดว่าเลี้ยงกันมา แล้วจะมาตบตีกันได้ง่ายๆแบบนี้เหรอ ไม่มีทางซะละ เหมยโกรธพ่อมาก จึงวางแผนฮุบสมบัติพ่อกับแม่ร่วมกับแฟนของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ทำตัวดีไม่ออกไปเที่ยวไหน แถมยังลงมือทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยตัวเอง อืม ลูกเรามันเปลี่ยนไปมากเลยนะ ป๊า นั่นสิ ดูแปลกๆไปนะ อยู่ๆก็มาเอาใจเราสองคน ป๊าละก็คิดมาก ลูกมันอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ทำกับข้าวกับปลาให้เรากินมันก็ดีแล้ว ป๊า กินข้าวก่อนนะจ๊ะ ว่าทำเอาไว้ให้ อร่อยอร่อยของโปรดของป๊าทั้งนั้นเลย หรือคิดได้แล้วใช่ไหมอาเหมย คิดได้แล้วจ้ะป๊า ที่ผ่านมา ฉันเป็นลูกไม่ดี ฉันขอโทษ กินข้าวก่อนนะจ๊ะ ถ้าป๊ากับม้าไม่กิน แปลว่าไม่อภัยให้ฉัน ได้ได้ได้ กินกินกิน อ้วจะกิน อาฟง หรือก็กินด้วยสิ ลูกอุตส่าห์ทำให้ กินอยู่แล้วจ้า ฉันต้องกินอยู่แล้วล่ะ แล้วสองสามีภรรยาก็กินข้าวที่เหมยทำให้ แล้วทั้งคู่ก็ลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด อาเหมย ลือวางยาอ้ว ใช่ ฉันวางยาป๊าเอง คราวนี้แหละ ฉันก็จะได้สมบัติทุกอย่าง ไม่มีใครมาห้าม ไม่มีใครมาห้ามไม่ให้ฉันไปเที่ยว ฉันจะเที่ยวทุกวัน ใช้สมบัติของป๊ากับม้าให้เปลมไปเลย อั๊วขอสาปแช่งลือ ไม่ว่าเกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้กรรมมันตามสนองลือ ขอให้ไม่มีใครรัก ขอให้ลือเจ็บปวดทุรนทุรายเหมือนอ้วกกับแม่ของลือ บาปบุญไม่มีจริงหรอก มี แล้วถ้ามันมีจริงงั้นก็แสดงว่าชาติก่อนป้าคงทำบาปมาเยอะ ชาตินี้ถึงได้โดนยาพิษ <laughs> เหมยหัวเราะด้วยความสาแก่ใจ แล้วสองสามีก็ตายไป เหมยเสวยสุขกับแฟนได้ไม่นาน เธอถูกแฟนฆ่าชิงทรัพย์ตาย ยัดศพเข้าไปในโซฟา แฟนของเหมยรีบวิ่งหนีไป แล้วก็เอาสมบัติไปด้วย แต่ก็ไปไม่ถึงไหน ก็โดนรถชนตาย ตื่นได้ละ มิสเตอร์สมิธดีดนิ้ว ลูกน้ำจึงตื่นขึ้น หญิงสาวร้องไห้โฮ ไม่คิดว่าตัวเองจะเคยทำชั่วแบบนั้น นี่เองสาเหตุที่ทำให้เธอปวดท้องโดยไม่มีสาเหตุ หญิงสาววิ่งหนีออกไปอย่างเสียสติ เป็นกรรมเวรที่เธอเคยทำกับบุพการี หญิงสาวร้องไห้ ขอโทษพ่อแม่ในชาติก่อน ชาตินี้เธอถูกทิ้งให้อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเธอก็มีอาการปวดท้องแบบนี้ตั้งแต่เด็ก เหมยเศร้าและเสียใจมาก วิ่งเตลิดเข้ามาในป่า และเสียชีวิตลงด้วยความตรอมใจ ไม่มีใครพบเห็นศพของเหมย จนกระทั่งหนอนยั้วเยี้ยขึ้นมาตามตัวเธอ ด้วยบาปกรรมที่เคยทำไว้กับบุพการี จึงทำให้เหมย หรือลูกน้ำในชาตินี้ต้องพบกับจุดจบเช่นนี้ และไม่รู้ว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไร จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ไม่รู้ว่าน้องๆชอบเรื่องแนวผีแนวสยองขวัญแบบนี้หรือว่าเรื่องความรักนะคะ ถ้าใครอยากดูเรื่องเกี่ยวกับความรักไปที่ช่องต้นสนฟิล์มนะคะ ตอนนี้พี่ตั๊กทำเรื่องซินเดอเรลล่าเอาไว้จ้า